สำบายดีพี่น้อง กินข้าวอีกแล้วพะยยุดบาท
แซ่บของเราอยู่เด้
กินข้าวอีกแล้ว
ใครคั่น เหล่าผู้ใดคั่น
อำนาจหรือมั้ง
แม่พญา แม่ปานี
อืม ครับ
ลาบเหนียวปลาตอง
กินละติกาแฟ
กินแล้วยังมาบ่กินข้าว
นี่พะลุงแก้ว
อืม
แก้ว แก้วหมู
บักพริกบักพริกว่าเผ็ดได้บักพริกกลับพอดี ไปหน้าวัดเนี่ยยายก็ว่า ว่าตัดต้นนั่น
อืม
ต้นสะอม แล้วก็มาตัด
บุ้ยต้นชะอมผักคาก็ว่าผักคาเด้อเฒ่า
ไม่ได้เรามาทางระยอง
ต้นชะอม เออ
ตัดเสียบไหมติล่ะ
ต้องเว้าไทยบ่
ฮะ
ตัดอะไรแล้วเสียบไหม
เสียไว้พี่ว่าติดจะบ่
ติด
บ่ติดไปทางพี่ว่ามันติดและติ
เนี่ย
เอาต้องรดน้ำดูๆแล้วมันหน้านี่เนาะ
แม่น
มองทำไมบ่
มันบ่แม่นหน้าฝนคันหน้าฝนละติดเลยแล้วบ่ได้รดน้ำยาก
อืม
เหนียวพี่น้องลาบเหนียว
เออลาบเหนียว
โอ้ ยก็สิโพดดอก
ลาบเหนียวปลาตองพี่น้องขอบคุณอ้ายแล้วทาง
อืม
ปวกแดง
เอา บอกแดงก็บอกกินกับเราอยู่
ทางระยอง
ปวกแดง
พวกแดง
อืม
บ่พูดแล้วเอามาให้ไหม
อืม
แม่นแล้วอยู่ปลวกแดง
ปวกแดงแล้วอยู่นี่ได้อ้ายหนึ่งแล้วจังมาแต่ไสเกาะอ้ายแล้วเอาปิ้งไก่เอาหยังมา
มาแต่
บางที่
บางพลี
เออ
มื้อแลงก็สิมาอีก เลาไปนอน
แล้วมันแล้วมานอนท่าแต่หมู่บ้านมาท่าลูกสาวแต่หมู่บ้าน เว้ยเว้ยเว้ย พ่อใหญ่ ใจแต่สิ้นใกล้หมดแล้วเด้
มันของหวานติ
กินเนื้อแจ่เบิดแล้วบ่คือบ่มาแจ่
กินแล้วเพิ่นว่าแสบท้องเว้ยได้มาแต่นำพ่อใหญ่แหลมแล้วนี่
อ๋อ
เอาสิคำใหญ่ดีกว่า
อันนั้นเหลือนั่นบัก
เพิ่นนั่นน่ะ
เล็กเอาไปแล้ว โอ้ยอย่าไปแก่ดูหลาย
อันนี้ยัดเยียดให้เลยเด้นี่
ต้ม
ต้องเอาไปพะนะ
ข้าวสารบ่เข้ากัน
เราต้มมันกินแบบไหนของเรา
แกใส่ใบกะเพราบ่
แซ่บอยู่
บ่เข้ากันบ่
ฮะ
เราเฮ็ดบ้านๆ
อืม
บ้านใส่ใบกะเพรา บ้านหลังไหนคือใส่ใบกะเพราเอ้า
บ้านมีใบกะเพรา
อืม
กินคือขัวหนู <laughs>
เราก็ใส่ใบกะเพราเนาะก็เป็นจั่งซั้นตั่ว
กินคือกินคือออมหนูอะ
<laughs>
เลาบ่มีผักอีตู่บ่ เจ้าเอาผักหอมป้อมลงใส่มันจั่งสิหอม
กินคือขวดหนูนี่เอานี่
บ่มันเย็นแล้วมันบ่นี่หรอก
ผัก
มันเย็นแล้ว เจ้าคือบ่ผักหอมให้เอา อ่า
เราเด็ดถึงอยู่ดอก
มันเป็นหยังสิไปหาใส่ลูกสาวอยู่แล้ว มันมายืนใกล้
หอมป้อม หอมป้อมแม่เฒ่า
อุ้งอิงก็สิเดียหลังซะละ
เพราะงั้นพ่อบอกซิมแต่บักทั่วก็ซิม
เออ
มาท่านใส่ปากยกโป้ให้แล้ว นั่งหมักต่อตำบักฮวงตำบักตัว
กินได้แม่ล่ะตำบักถั่วตำมาแล้ว
อยู่
สามมื้อก็สามมื้อเด้คันเลาตำบักถั่ว
ผิดอย่างเดียวมีบักกอก
จักแหล้ว
บักกอกอยู่ครัวก็บ่มี
นี่อยู่บน
บ่พอหยังเอาปรุงสามเทียมเนี่ย
หืม
บ่พอหยัง
พอแล้ว
พอแล้วยังเสียใจอีกเลย
สูตรไอ้พจน์นี่ต้องส้มส้มเผ็ดเผ็ด
เผ็ดอยู่นี่
นี่กันเพชรใส่บักพริก
ส้มส้มเผ็ดเผ็ด
เผ็ดบ่พ่อลุง
บ่
บ่
เผ็ดหน่อยหนึ่งอยู่
เผ็ดอยู่เด้อมันแดงบักพริกแห้งติดบักติดโคกอีกเนาะ
คำ
ก้อยเหนียว
คำเขาใหญ่ๆถ้วยบาทเดียวเบิดถ้วยเลย
อืมเอาถ้วยออกเถอะ
เออ
ถ้วยแล้วเอาถ้วยออกเถอะ
เออ คุยแล้วถ้วยออก
นับแล้วได้สี่สิบกว่าใบ
<laughs> ก็พอเหรอ
บ่มักหยังมักเราจำนะ
แม่นคำใหญ่เลาจ้ำ
บ่เราเก็บมัน
เก็บเอาเบิด
เก็บรายละเอียด
เก็บบ่หมดไหม
เล็มเอาเบิด
ได้หมด
เออ
บ่เหลือ กินขมพร้อมพู้นเด้บัด
ผักผักเพิ่ๆก็เอาเบิด
บ่เป็นตาเสียดายแต่ว่าบ่เป็นตาให้กินนำ
<laughs> คันเนื้อตัวหนึ่งก็สิ
บ่แล้วคันแล้วกินนำหมู่แล้วก็สิอีกอย่างหนึ่งอยู่ดอก
เลาสอง
หือ
กินกับหมู่แล้วก็สิอีกอย่างหนึ่งอยู่ดอก
แม่นเลาก็สิเบาเบา กินพออันนั้น
อืม
เครื่องท้องก็สิเซา
บ่จั่งตุ๋นหมูตุ๋นหยังนี่แหมได้กินได้หลายเนาะ
อืม เนาะอันมันๆน่ะเนาะ
แม่น ตุ๋นหมูสามชั้นน่ะรูดรูดรูดลงเลยเดะ
คันมันจั่งหนึ่งเราสิบ่ เออ
เสียงออกบ่ได้จ้ะ
อืม
อืม
แม่น
ยังเอือกบัดเดียวแหล้ว
ไม่อะดังดีเนาะ
ซดน้ำแหม ซด
พอเลาอั่นตุ๋นหมูคือบ่ลงมาแล้วแล้วเอาปาดปาดเป็น
น้ำ
นั่นแหล้ว
ชิ้นยัดๆๆๆใส่ต้มเปื่อยๆเด้อ
จิ้มน้ำ
จั่งหนึ่งมันเป็นตาฝืนเนาะ
เอ้ย มัน
กัดหอมใส่พร้อม
มันมีแต่มันแหมเนาะ
อืม
ตุ๋นหมูสามชั้นพู้นเดะ บ่ธรรมดา
กินหลายๆอิ่มแล้ว
แต่ห่าได้กินส่ำนี้ก็ยังเหลือแหล่
น้ำเย็นอยู่เทิงรถ
มันก็กินซ้ำอิ่มเดียวคนก็ได้
แม่น ก้อยเหนียวแซ่บบ่ล่ะ
จ้างเราอยู่เด้อ
แม่นอยู่บ่
มาลองเบิ่งว่า
บ่มั่นใจ
เอ้ยดีอยู่
เออพี่ พี่สะระแหน่ยุด
อำนาจอำนาจเป็นผู้คุ้มกำกับการแสดง
บ่
สะระแหน่อย่างงามมั้ย
โอ๊ย จนสิแล้ว
อืม
อยู่ทางใต้แหม
บอกคน
สะระแหน่
เนาะว่าจะลุกเดี๋ยวนี้แล้ว
บ่เห็นเนาะ
บอกให้คนบ่คน ก็บอกว่าเอามาเบิดอยู่
อยู่แล้ว
สะระแหน่แก้คาว
แม่น หอม
อืม
มาครบทุกแนวเลย ทั้งปลาทั้งเนื้อทั้งหมู
อืม โอ้มื้อนี้อาหารครบ
อืม
ห้าหมู่สิบหมู่
ว่าครบเป็น ครบอาหาร ปกติจะเป็นลาบหมู ต้มหมู ก้อยหมู
อืม
ลาบงัวต้มงัว
เขามันเป็นข้าวฮ้อน
ฮ้อนอยู่
อืม
ฮ้อนอยู่บ่
อืม ฮ้อนอุ่นๆ
ไม่เป็นเหมือนข้าว เหมือนข้าวแข็งเนาะแข็งบ่
เอาแซ่บแซ่บแซ่บลูกสาวเร็วๆลูกสาวขึ้นเซ็กซ่าวเลยได้ฟ้าวกิน พอดลัดโพกันใหญ่แล้ว
มันเมียโดยธรรมชาติ
สิไปไทยอุ๋งอิงเช็คซ่าวอยู่ พอละ
อืม
<laughs>
โอ้ยเนาะ
จังให้กินไหม มื้อนี้บ่มีผู้ใดเด้อพอหลอดก็บ่มา
เนาะ
เพิ่นละบ่มาเบิดทุกคน
เพิ่นมีแต่ผู้ติดธุระ ติดธุระโทมกันน่ะบัดนี้
พันสะระแหน่หอมๆใส่บักแหน่
ติดธุระโทมกันทั้งแม่ปีทั้ง พ่อหลอด ทั้งพ่ออาทิตย์
อืม
สาม
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิไปถ่ายคลิปลูกสาว เซ็กซ่าวก่อนเอาสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง